สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขหนังสือพิมพ์ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน เลขเด่นไทยรัฐ เจ็ด หก ห้า แปด เก้า เลขเด่นเดลินิว หก สี่ หนึ่ง แปด ห้า สาม เก้า เลขเด่นบางกอกทูเดย์ แปด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง หก ในงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขเด่นเดลินิว หก เก้า ศูนย์ เข้าสามตัวบน หก ศูนย์ เข้าสองตัวล่าง เลขเด่นบางกอกทูเดย์ เก้า ศูนย์ เข้าสองตัวบน นำเลขเด่นไทยรัฐจัดเป็นชุดสองตัว ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด เก้า นำเลขเด่นเดลินิวจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด หก เก้า แปด เก้า นำเลขเด่นบางกอกทูเดย์จัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด นำเลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขชนกันอยู่สองตัวคือ หก แปด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ